แจกก่อนล่ำลูกๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องว่าผู้ใดสิได้เป็นตัวอย่างแน่นะครับนี่ครับ กำลัง เบิ่ง กำลังโซกันครับ อ่า มีใบเบิดครับ
ลำไพ่บอลลำเกียรติ
เวลาแสดงเป็นตัวยังหลก
เป็นต้นไม้ครับ
ต้นไม้เออ
โอ้ย
เบิ่งละ อันนี้แสดงเป็นตัวยังกันน่ะ
ตัวเก้าตัวเดิมครับไปเกี้ยมครับ
ตัวเก่าตัวเดิม
ครับไปเกี้ยม
เอามาเบิ่งกันกำลัง
เวลากาย
อันนี้กำลังมือแรกนี่มันขนาดนี้ครับผม
จับแต่มือนี่แหละครับ
จับแตมือนี่จ้ามืออื่นก็บ้างแล้วเอาไป
เป็นตัวยังจ้า
จ้า
เป็นตัวยังแสดงเป็นตัวยังคะ
สาวสนมจ้าปีนี้
สาวสนมนะครับเปลี่ยนบทบาท เบิ่งครับ อันนี้เป็นตัวยังไงน่ะ
แม่เป่า น้องเต๋าครับ
น้องเต๋า อ้าวบางคนนี่
สมชายครับ
สมชาย
บ่บอกครับว่าเป็นตัวไหนครับแต่ว่าในเรื่องอาจจะมีเสียครับ
เออเอาเอาเสีย
ครับเสียเสียเสีย
เสียห้องไห้ เอา
ครับ
รับบทเป็นยังเนี่ยรับบทเป็นยัง
ผมอยากได้เป็นพระฤาษีหรอกครับ รอเบิ่งครับพี่น้อง
เอาบังลาเนี่ยบังลาเนี่ยบังลาเนี่ย
ครับเดือนขึ้นไล
บังลาเป็นยังเนี่ย
สงสัยสีนางเอกครับ
เออนางเอกเอา เพียนางเอกต้องเป็นคนพี่ ลาเป็นยังลูก
หนูเป็นลูกเสียจ้ะ
เสีย อันนี้กันเป็นยังไงเนี่ย
เขาเรียนไปเบิร์ดเราแหม่
อ่า
หนูหนูเป็นยุวาจ้า
เอาเพลงนี้มาเบิ้ง เป็นยังมาเนี่ยเป็นยังเป็นยัง
เป็นลำแข้ง
เลย
ลำแข้ง
เออเบิ้งเบิ้งเบิ้งว่าเขาจะเป็นยัง
อยากเล่น
เอาเพีย อันนี้เป็นยังน้ำมูกันเนี่ย
หนูบักค่ะหนูเป็นงูเขียวค่ะเพราะว่าอยู่แต่ในป่า
ใช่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  เบิ้ง อ่า
ล่ำอยู่แต่ในป่า
เป็นไข้
เป็นไข้ค่ะ
เป็นไข้
อันนี้ลำอะไรคะ อันนี้ลำบากค่ะ
เออลำบาก
ลำบาก
ตอนนี้ป่วยครับตอนนี้ป่วยนะครับฝากพี่น้อง เบิ่งแย่งนำนะครับเบิ่งแย่งนำนี่คือ อ่าอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องอันนี้ส่วนหนึ่งแต่ว่าต้องแจกก่อนล่ำก่อนเพราะว่ายัน จังบ่ได้ ครับ ผู้ใดบ่ได้ทำน้องกัน ที่บ้านจัดการให้
บอกเคยขอทุกที่
มอมพนาง
แต่ว่าผมพ่อแยกตัวโกงไอ้เจ้า
เพชรบ้านแพง
ใส่ร้องบ่เอ้ยร้องร้องอย่างน้อยมึงดูล้ำได้ว่าบ่ล่ะ เอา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 ร้องมึงดูร้องมึงดูเอาเอาใส่ใส่ใส่ เอาลองดูลองดูลองดู
ดำเนินการประสานเรื่อง ขอน้อมต่อโอ้ ขอน้อมต่อผู้ฟังเสียงสิไข่เลี้ยงให้เห็นบอน
เจ้าพาคิดยากมาได้บ่เลย คุณจ้าง
พวกพ่อแม่ยังสะอ่อนบ่ห่วงนอนอ่อนลา มาเห็นหน้าก็ซื่นสู้
เอออันนี้หัวได้ได้จับได้พี่น้องเอาต่อไปดูต่อไปดู เออ
น้ำใจแฟนเสียนใหญ่กวง ใจยังห่วงพระล้านชัยเอ้าคือเป็น คือเป็นซื้อเพิ่น
เออ
อุปมาคนหักห่วงแฟนกับบ้านนั้น
อ่าเอาพอปามขอเบิ่ง เอาจังหน่อยดู
ท่านใดเข้าหัวอยู่ครับ
ใส่ใส่ลองดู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 เอา
มัน
ลองดูลองดูลองดู
ย่านนั้นเพิ่นยกเลิกสัญญานะครับขออีกจักมือสองมือก่อนเด้อครับเด้อ
เอากลับไปนอนแต่ค่อยติดตาม เออแต่คนนี้คือสิสบายคักแท้เนี่ยอีหลาสักแขนสักยันเลยลูก
กงกรรมกงเกวียนค่ะ
เออเอาพี่น้อง นี่คือ พวกเขากับสบายสบาย
มัน มันตัน มันตันปอ
เขียนเจ้าของบ่เขียนผู้อื่นบ่
อ่ะลูกบาสลูกบาสฝากฝากฝากเพลงใหม่ด้วยลูกฝากเพลงใหม่ด้วย
ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะ
อ่า
อ่าเราจะไปถ่าย เอ็ม วี วันที่สองเนาะ
อ่า
แล้วก็จะปล่อยอีกทีวันที่สิบสองสิงหานี้นะคะ
ครับ
ฝากเพลงอายเบิดใจ ไว้กับพี่กับน้องในเด้อค่ะเด้อ
พระเอกคือใครเนี่ยพี่พระเอกคือใคร
ยังไม่รู้เลยค่ะตอนนี้พระเอกเยอะมาก
แล้ว
ใช่แล้ว อันนี้ไม่เอาแล้วค่ะหน้าเก่าแล้ว
บอสที่ให้แสดงแล้วแสดงไปนี่ยังเอาปากลาไว้แสดงไปยังก่อน เออเราจะขึ้นบังไฟเนี่ย
แมนค่ะแล้วจะได้จูด
เอาฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับไอ้เบิร์ดใจครับเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันครับ
เอาลองดิจูน
อ่ะจูลองลองลองดิลองดิลองดิ เอาเอากันกันหน่อยดิเอาดิเอาดิ เอาเอาดู
น้ำไผ่ลำ
เอาดู
เศร้าสะพอและตูนเจ้าภาพ